จุดห้า ก็มักจะมาพร้อมกับช่วงอากาศเย็นนะครับท่านผู้ชมฮะไปดูกันนะฮะเรื่องของต้นกำเนิดฝุ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรณรงค์กันถ้าอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะก็ต้องเรื่องของการเผา
ค่ะ
ซึ่งชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางนะครับเดินหน้าปฏิบัติการรณรงค์ป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ทำงานร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลำปางนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้นำชุมชนฮะอันนี้เป้าหมายเนี่ยเขามีอยู่แล้ว สามสิบเจ็ด หมู่บ้านรอบดอยพระบาทถ้าท่านผู้ชมจำกันได้นะทุกปีอะ รอบดอยพระบาทอะหรือดอยพระบาท
ค่ะ ไม่ทุกปีค่ะ
โอ้โหอยู่ที่ว่าจะคุมได้เร็วหรือคุมได้ช้านะฮะหรือว่ามันลามไปเยอะขนาดไหนเพราะฉะนั้นเขาจะทราบว่าชุมชนเป้าหมายที่อยู่รอบๆเนี่ยมีใครบ้างมีที่ไหนบ้างก็ต้องรณรงค์กันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ให้ความรู้ด้วยภาษาท้องถิ่นเข้าถึงทุกบ้านเนี่ยนะครับขอความร่วมมือเลยงดการเผาป่าเผาเศษวัชพืชและขยะในที่โล่งนะครับเพราะว่านั่นแหละฮะเป็นสาเหตุ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เน้นย้ำเลยนะฮะเผาตรงนี้มันอาจจะลามและไปเผาป่าก็ได้ถูกไหมเผาในพื้นที่การเกษตรแต่มันลามเข้าไปกลายเป็นไฟไหม้ป่า
อืม พอช่วงนี้อะค่ะ พออากาศแห้ง ในป่ามันมีใบไม้แห้งเยอะ
อืม
กิ่งไม้แห้งเยอะ
ครับ
แล้วต่างจังหวัดเองมีลม
อาถูก
สะเก็ดไฟเพียงแค่นิดเดียวเนี่ย ถ้าพัดไปโดนในพื้นที่ป่าที่มันแห้ง มันลุกลามได้ไกลเลยนะคะแล้วต่อไปเนี่ยความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับคนในพื้นที่นี่แหละค่ะ
อืม ครับนี่ฮะ
ดูแลกันด้วย ป้องกันไฟป่ากันด้วยนะคะ
ใช่ รณรงค์กันในพื้นที่เลยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากป้องกันไฟป่าแล้วยังช่วยในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย ส่วนคน